จะได้30 ล้านกันจริงๆนะอ่ะเปิดดู30 ล้าน โอ้ยตื่นเต้นนะเขาให้แบบเนี้ย เขาให้มาแบบเนี้ยนะก็ตื่นเต้นนะอันนี้งวดที่แล้วแต่ว่าถามว่าทำไมเปิดก็งวดนี้จะตามเพราะเลขวงในเนี่ย เขาถูกทุกงวด แต่วันนี้เอามาให้ดูเนี่ย ถ้าใครเป็นเจ้ามือห้ามอั้นสัญญากันก่อนนะไม่ใช่วันนี้อั้นไปหมดแล้ว นะคะอ่ะ เปิดให้ดูแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ย ไม่พูดมากนะไม่พูดมากนะ12ตรงกับสูตรพลังบวกด้วยนะ1213อ่ะ12อ่ะ นะถ้าได้มาเหมาน้ำพริกบอกเหมา6ฉลอมพอเถอะ30 ล้าน6ฉลอมเอาไปเลยทั้งประมาณ100 โลเอาไปแจกให้หมดนะอยู่จังหวัดอะไรก็ไปแจกจังหวัดนั้นแหละ นะคะเอาไปทำบุญจะเอาแค่6-7ฉลอมมันจะไปสมอะไรกับ30 ล้านถูก30 ล้านน้ำพริก100 โลนี้ไม่กี่บาทนะคะจิ๊บจิ๊บมาก นะคะเอานี่แหละนี่งวดที่แล้วที่อาจารย์บอกว่าเน้น817เลขที่วังนี่81717เขาไปดึง81